สวัสดีค่ะ วันนี้ ตำเหลานะคะ ตำเหลาทะเล มากินด้วยกันนะคะ ตำเหลาไม่มีเส้นมะละกอนะคะ แต่ว่า <laughs> เราจะ กินขนมจีนเป็น <laughs> เด็กน้อยเล่นกัน มาลอง หมดนะคะ ตอนนี้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เตรียมมาลอยกระทง
ยาแก้ไอ
หืม
ยาแก้
ขอบคุณค่ะยามาให้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> กินได้เขาจังใส่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินกัน
กินอะไรคะ
กินส้มตำส้มตำ
กินส้มตำเดี๋ยวล่ากินขนมจีนกับน้องไหมคะ
กินจ้า เอาถ้วยมาสิ
ใส่ซอสไหมเอาไปเอาซอสไปใส่อ่ะ
ใส่ช้อนไม่มีไม่เห็นช้อน
นั่นแหละเอามาลูกกินหมดไหม
หมด
เอาคนละครึ่งกับพี่เบลล่าก่อนไม่อิ่มค่อยมาเอาเพิ่ม
นี่นะคะ นี่นะคะ
มือป้าเผ็ดอ่ะเนี่ย
มันจะ
ตอนนี้เหรอเอาซอสไหม
นี่ค่ะนี่นะคะนี่นะคะ
อยากได้เผ็ด
เฮ้ยนี่ค่ะ
ใส่ให้อ่ะ
ฮะ
อยากกินด้วยเหรอ
มันจะกินเผ็ด
อยากกินด้วย
ไม่ชอบอ่ะ
ป้ามีเนี่ย ไหนไหน
ไม่ชอบเผ็ด
นี่ไง
พี่มีจำไอ้นั่นกินตำถั่วไหม
ว้ายผมอ่ะมาตรงนี้หน่อยค่ะโอ้ย
พี่มีตำถั่วไหม
ผมหนู
นี่ค่ะลองเผ็ด
ลูกมีลูกมีตำถั่วยัง อ่ะแล้วป้าไปไหน
นี่นะคะ
การอยู่ในห้อง คุณเสือคะขยับให้หน่อยค่ะโอ้โหออกกล้องมาเลยนะ
อ๋อนี่ก็ซื้อส้มตำมาเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปโน้ตคนละข้าง เออ โอ้ย
หมูเค็ม
อันหนึ่งเงินไม่หมดเพราะอะไรหรอ ไอ้สองคนนั้นไม่กิน
มันหมดเลยออกมากิน ได้ไหมคะผมกินเปล่าใช่ไหมคะผมเลยตรงนั้นนะคะ
นี่นะคะเมื่อกี้เค็มมาก หนึ่งเท่าไหร่คะกินทุกวันเลย
มากินแล้วแล้ว กินผักด้วยเก่งมากเลย
สลัดมะเขือปลูก ผักสลัดมะเขือปลูกรถใครอ่ะ
ลูกคุณนุ่น
รถคุณนุ่นกับรถเจ้าเล็ก กับรถหนู นี่ก็ไม่โหลดแล้วนะเปิดเลย
ไม่เล่นไม่เล่นรถคุณนุ่นลูก
โอ้ยนุ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวล่ามากินเลยใส่ให้แล้ว
แต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็นอนอย่างสบายเลย
ใครนอนอย่างสบาย
นี่นะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เค็มไปมากนิดหน่อยนะคะ
งดนอนอย่างสบายเลย
เมื่อกี้เค็มไปมากนิดหน่อยแต่เอ๋
อืม
นี่นะคะเวลาแช่แช่ แช่
แซ่บแท้ เดี๋ยวล่าไม่กินเลยแซ่บแท้เนี่ย
นี่นะคะก็เค็มไปนิดนึง
อืม ผมไม่ถามผมก่อน
นี่
กินกันแค่เนี้ย เด็กน้อย
มาใหม่ เขาเป็น ก็เขาเป็นลูกลูกน่ะ นี่นะคะเมื่อกี้เอาเอกสารนะคะสวัสดีค่ะ ไป
มันไม่มีตัวป่วน ใช่ตัวป่วนไหม
นี่หนูเป่าลูกโป่งตัวที่มันใหญ่ด้วยเอาเอกสารนะ
อืม
ไปด้วย ว่าเราไปกินตำแซ่บ
อ่ะ
ตำแซ่บอะไรแล้วนี่ไงตำแซ่บที่คนหนึ่งกินอยู่ โหคนหนึ่งแซ่บจริงๆเลย
ชัดมากเลย
ใครมาชม
มีไหมมีมาชมยัง
ไม่มีอะไร
อันนี้ใหม่ลูก
มันมาจากไหน
สั่งมาจากเพจ กดไม่ได้เดี๋ยวมันดับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
คุณหนึ่งแล้วเอาออกยังไง
เราออกตอนอัดคลิปเสร็จแล้วแล้วก็ปิดเครื่อง
นี่ นี่ชอนเราไปเอาเอกสารแล้วนะไป ขึ้นไปประมาณชั้นชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามโรงเรียนมีสองชั้นขึ้นชั้นสาม
นี่ชั้นสามไกลมากเลย ไปนานไหมไปนานไหมเนี่ย ไปไปไป เดี๋ยว ไปถามคุณย่าก่อนดิ เดี๋ยวเอง
ทำไมต้องเดินทำตาคะล่างผลิตนะ เผ็ด แม่นิชามาช่วยทำกระทงเหรอพี่เลย
นะ
แม่นิชามาช่วยทำกระทงเหรอ
ทำอะไรนะ
แม่นิชามาช่วยทำกระทงเหรอ
คนทำไม่เป็น คนทำไม่เป็นก็คือยังไง มีเรียกชาวบ้านมา
ใครบอกไปเลยทำไมเป็นไปเลยทำเป็น
ถ้าไม่ถ้าไม่เรียกแม่นิชาก็จะเรียกโบวี่ เด็กก็ไปรับมันอ้อมไปทั่วอะไรก็ขี้เกียจไป
มีตัวช่วย
โบวี่ก็เก่งเดี๋ยวพรุ่งนี้กัน ยังเหลือเยอะอยู่นุ่นมันเหนื่อยนะ นุ่นคนเดียวก็ไม่เสีย กินส้มตำเพื่อตำถั่ว บางคนก็ไม่กินข้าวหรอก
ป้าบอกขอนอนก่อน
นะ มาเลย เหลือพวกนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ออกมาทำ นี่ไปทำที่ถูกโวยแน่เลยถ้าไม่ช่วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้สมาชิกที่บ้านมาช่วยหั่น นะ
มาทางบ้าน
มาช่วยกันอันนี้การนิชาใช่ไหมอันนี้
โอ้สะเทือน ความสะเทือน อยู่ในห้อง ผู้เสียงดังได้เป็นอะไร ปานก็นอนอยู่ในห้อง
มาเร็วนุ่น น้ำตาล นี่เดี๋ยวไปเก็บ กินส้มตำไม่ได้กินข้าว
แต่ส้มตำเมื่อคืนไม่ไหวนะ แสบท้องมาก
มึงงอกลับได้เลยนะเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวเก็บเองห้องอ่ะไม่ไหวก็กลับบ้าน ไม่ไหวก็กลับบ้านค่ะ ยังยังอยากเดินอีก ถ้ามีเด็กแล้วชวนไปเดินงานนี้ไม่ตั้งให้ เด็กถ้าเป็นเด็กนักเรียนมันก็ไม่เท่าไหร่นะลูกหลานเองมันพูดยาก เด็กนักเรียนเราบังคับได้ หมายถึงว่ามันอยู่ในชุดชุดนักเรียน ฮะ เออ ไม่ต้องกลับบ้านเลยนู่นเดี๋ยวลืมไว้เนี่ยแหละ ยังไงเราก็ได้เปลี่ยนสองชุดอยู่แล้ว
แล้วใส่กลุ่มมาเลยไม่ได้หรอ
เขาเต้นใส่เหมือนกันรู้ พูดก็ได้เนี่ย มันเรียนแบบไปสิ งั้นบ่นฉันคนเดียวพอแล้วบ่น อิงกลับมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ให้อสุดู บอกว่าพี่ถึงว่าสุที่บ่น
อืม ไม่ต้องกัน ไม่นอนแล้ว อืมถึงดังลูก เดี๋ยวคู่หนึ่งผู้ชายตึง มารอดูเธอกินข้าวทุกวันเลย
ใครจ๊ะ ใครจ๊ะ
ทุกคนก็มาไล่ดูเธอกินข้าวทุกวันเลย
ใช่ โอ้ยเจ็บ
เขานุ่งเบียร์ธรรมดาหรอ แต่อยู่ก็กลัวย่าด่า เร็ว
ไม่ได้ต้องไปกับย่าไปกับแม่นิชาไม่มีตังค์ซื้อของ
โอ้โหใช่
ใช่
เขาบอกไปซิมันก็ไม่ยอมไป
เร็ว น้องเบล เดี๋ยวทิ้งให้อยู่นี่เลย เออ เขารู้ไปแล้วต้องมาออกทางเอง
อ๋อเอาแป้งเขาอยู่ข้างใน
อ๋อหนูซื้อนี่ใหม่แล้วเหรอขาตั้งอ๋อ
มันแถมมากับที่อัดอันใหม่อะ
ทำคอนเทนต์อยู่ พูดได้ไง
ก็คุยได้แล้วนะ
เร็วล่ะ
เจ็บจมูกไม่เราจะตัดเอา ตัดเราเสียงไม่ร้องหมดเลย อุ้ยสะเทือนอีกแล้วกล้อง